วิธีการเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านในมีการเตะดังนี้ หนึ่ง จดเท้าข้างที่ไม่ได้เตะให้ได้ระดับเดียวกันกับลูกบอล ปลายเท้าชี้ไปยังทิศทางที่ต้องการจะให้ลูกบอล ไปตามองที่ลูกบอล สอง แบะเท้าข้างที่จะใช้เตะให้ปลายเท้าหันออกจากตัวเป็นมุมฉากกับเท้าอีกข้างหนึ่ง ย่อเข่า แบะออกข้างนอก สาม เหวี่ยงเท้าข้างที่เตะแค่สะโพกโดยใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพกแขนทั้งสองเหวี่ยงไปตามจังหวะการเหวี่ยงเท้า ย่อเข่าของขาข้างที่ไม่ได้เตะลงเล็กน้อย โน้มตัวไปข้างหน้า สี่ ก่อนเตะให้เหวี่ยงเท้าไปข้างหลังตรงๆ ให้เท้าถูกลูกบอลบริเวณหน้าเท้าส่วนกลาง คือส่วนเว้าใต้บริเวณตาตุ่มลงไป ใช้แรงส่งจากสะโพกเป็นจุดหมุน เมื่อเตะลูกบอลไปแล้วให้ปล่อยเท้าที่เตะตามลูกไปยังทิศทางต้องการ
การเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ควรปฏิบัติดังนี้ ยืนในท่าเตรียมพร้อมโดย หนึ่ง ยืนในท่าเท้าหลักหรือเท้าหน้า การฝึกการเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ควรปฏิบัติดังนี้ การเตะลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ควรปฏิบัติดังนี้ ยืนในท่าเตรียมพร้อมโดย หนึ่ง ยืนในท่าเท้าหลักหรือเท้าหน้า ชี้ปลายเท้าไปข้างหน้า สอง ย่อเข่าเท้าหลักเล็กน้อย น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้า สาม เท้าที่จะเตะหรือสัมผัสลูกบอล แบะเข่าไปด้านข้าง ปลายเท้าเฉียงประมาณ เก้าสิบ องศา เกร็งข้อเท้าและเข่า ก้มลำตัวเล็กน้อย ยกแขนขึ้นเพื่อการทรงตัวให้สมดุล ห้า สายตามองไปด้านหน้า ทิศทางที่ต้องการให้ลูกบอลเคลื่อนที่